สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช็คไมค์หน่อย <laughs> วันนี้เราจะมาแกงมะรุมกันค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ วันนี้เราจะเป็นแกงพริกแกงเหลืองนะคะ เป็นน้ำค่ะ น้ำสต๊อกปลานะคะ กับพริกนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำสามถ้วยนะคะ เราก็จะเอามะรุมเนี่ยค่ะ ใส่ไปเคี่ยวก่อนนะคะ มะรุมเราห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วรอให้เดือดนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเต็มกระทะไป <laughs> เคี่ยวค่ะ มะรุมสดใหม่นะคะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ วัสดุทั้งหมดนี้จะต้องใหม่นะคะ มะรุมของเราวันนี้ใหม่ค่ะ มะรุมมาจากสวนเพชรบุรีนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะแกงกับปลานิลนะคะ แกงกับปลานิลค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมไหมคะ เดี๋ยวเราให้เดือดหน่อยนะคะ มะรุมนี้ต้องเคี่ยว ถ้าท่านชอบกรุบกรุบก็เคี่ยวไปตั้งสิบนาที แต่ถ้าท่านชอบเปื่อยนะคะ ก็เพิ่มไปนะคะ จนกว่าจะเป็นที่พอใจ อร่อยนะคะ มะรุม แกงแล้วก็กินแล้วก็สบายท้องค่ะ เป็นอาหารที่ทำให้ท้องสบายค่ะ นะคะ วันนี้แกงส้มแต่เป็นแกงเหลืองนะคะ กับมะรุมค่ะ มะรุมกับปลานิลนะคะ เดี๋ยวให้เดือดสักนิดนะคะ รอสักครู่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวสูตรทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ของจริงค่ะมาแล้ว <laughs> คนทำนี่จมูกไวมาก อ่า เดือดแล้วนะคะ เราก็ช้อนฟองที่ไม่ต้องการออกค่ะ นะคะ ช้อนฟองออก พริกเราเหลืองสวยนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้มันเป็นกระทะเล็กค่ะ เคี่ยวสักแป๊บหนึ่งไฟแรงก็หรี่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะยมค่ะ ใบมะยมกับยอดมะยมนะคะ กับยอดมะขามนะคะ รวมกันนะคะ อย่างละห้ายอดค่ะ ทำเพื่อทำให้น้ำเนี่ยกลมกล่อมนะคะ แกงของเราก็จะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสไปก่อนนะคะ แล้วเคี่ยวไปด้วย มะรุมของเราจะได้แซ่บๆนะคะ ปลาเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ น้ำค่ะ น้ำส้มมะขามนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่ลงไปเคี่ยวหน่อย จะได้เปรี้ยว เสร็จแล้วก็จะมีน้ำเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาเดี๋ยวก่อนนะคะ น้ำปลาต้องทีหลังค่ะ น้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แกงส้มนี่มันต้องสามรสนะคะ ท่านชอบเปรี้ยวนะคะ ก็เปรี้ยวนำค่ะ แต่ท่านชอบหวานก็หวานนำนะคะ คือต้องเปรี้ยวหวานเค็มอะค่ะนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ อ่า ตอนนี้ให้เขาเดือดอีกสักพักนะคะ ให้เดือดไปก่อนนะคะ น้ำมันจะเยอะก็ตักออกหน่อยค่ะ อ่า แนะนำปลาค่ะ ปลานิลค่ะ ปลานิลนะคะ วันนี้ปลานิลจากสมุทรปราการนะคะ วันนี้สดใหม่ค่ะ เราใช้ตัวเดียวค่ะ ครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตำซะ เพื่อให้น้ำหวานค่ะ ตำสักครึ่งตัวนะคะ แล้วใส่ลงไปค่ะ อีกตัวเอาไว้โชว์ค่ะ อีกครึ่งตัวเอาไว้โชว์ค่ะ น้ำของเราก็จะกลมกล่อมค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคบ้านเรานะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าวิธีการทำแบบนี้มันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ชิมได้ตามใจปรารถนานะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกพุ่งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดือดอีกสักนิดนะคะ เร่งไฟได้ค่ะ แต่ก็เคี่ยวไปให้มะรุมเปื่อยๆได้นะคะ เห็นไหมคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ มะรุมของเราใหม่ ลักษณะของมะรุมใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาโดน โดนความร้อนนะคะ สวยงามค่ะ นะคะ หอมมากค่ะ เอาละนะคะ หรี่ไฟสักนิดนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาอีกครึ่งตัวลงไปค่ะ เพื่อแต่งหน้านะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหม เคล็ดลับก็จะมีอยู่แค่นี้ ไม่เยอะเลย ง่ายๆ ที่สำคัญพริกเราต้องตำเองนะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวไปอีกสิบนาทีนะคะ ดับไฟก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นค่ะ เราจะเคี่ยวไปอีกสิบนาทีนะคะ วันนี้เสิร์ฟทั้งกระทะค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดี